มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ตั๊กกราบป้า พูดโดนใจคนทั้งโซเชียล ตั๊กศิริพรกราบป้าประกาศสู้ ยืนโต้ตำรวจลั่นได้พูดแทนใจทุกคนหมดแล้ว คลิปที่พูดแทนใจชาวบ้านตาดำๆ ป้าแม่ค้าร้านข้าว ยืนเถียงกับตำรวจ สั่งปิดร้านขายเกินเวลา โดยป้ายืนฟังตำรวจจนจบ ก่อนจะขอพูดบ้าง พร้อมประกาศสู้ไม่ปิดร้าน ทั้งทวงถามการเยียวยา จนเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลตอนนี้ มันมีประชาชนอย่างฉันเนี่ย ที่ไม่ยอม ไม่ยอมในอำนาจรัฐ ไม่ยอมในความไม่ถูกต้อง คุณรู้ไหม นี่คือการต่อสู้ของประชาชน ด้านตั๊กศิริพรที่ออกมาเรียกร้องรัฐบาลในการแก้ปัญหาโควิด-19 และการเยียวยาประชาชนที่กำลังเดือดร้อน ก่อนหน้านี้ถึงกับปล่อยโฮ จี้รัฐบาลแก้ปัญหาทั้งเรื่องหาวัคซีนคุณภาพมาฉีดให้ประชาชนโดยเร็ว ช่วยผู้คนที่ติดรอตรวจรอเตียงและเยียวยาคนเดือดร้อนนั้น เมื่อตั๊กเห็นคลิปป้าเจ้าตัวถึงกับโพสต์ภาพป้า พร้อมแคปชั่นว่า ป้าได้พูดแทนใจประชาชนทุกคนหมดแล้วค่ะ กราบป้า โดยมีคนบันเทิงอาทิกระแตอาสยามเข้ามาคอมเมนต์ว่าปังมาก รวมทั้งคนบันเทิงจำนวนมากส่งหัวใจปรบมือรัวๆ กันเลยทีเดียวครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ